ป้าเสียงปักเลอะดังเลย ปักเลอะอยู่บ้านน้องสโน ใครเอาเกิบคุณลงมานี่ สบายดีวันอังคารพ่อแม่พี่น้องจ้า แจ้งข่าวสาวสลดใจ เฮ้ย เจ้าเฮ็ดหยังอะน่ะ <coughs> แจ้งข่าวสาวสลดใจพี่น้อง โอ้ยสีไอก็ต้องผักกล้อง น้องขวัญเชียร์เมื่อคืนนี่ตอนแปดโมงแรงเนาะตอนหัวแรง อ่าไก่กินจนเบิดเนาะไห้นี่เนาะ โอ้ยเนาะเฮ้ยเนาะจะแม่นจะปล่อยให้ไก่กินข้าวเนาะ เบิดเครื่องไห้ พอที่แท็กลงมือครั้งแรกพี่น้องเลยว่าสิเอาคนงานสิบคน เพราะว่าได้ไปหาคนงานนะคือสิบ่อันอันนั้นกันดอกเนาะพี่น้อง ไปหาคนงานตอนหกโมงเนาะพี่น้องเฒ่าแม่ไปหา ว่าได้คนงานหาหกคน เช้าเนี่ยทำแหละแลนไปถาม เพิ่นไปเสียตอนแปดโมงพี่น้องเอ้ยคันสิโจะก็โจะบ่ได้แบบว่าพอที่แท็กกินข้าวแล้วเพิ่นก็พอที่แท็กสิเมื่อ กินทาน สิเมื่อกินทานแล้วก็เสียประกันภัย
สำบายดีพี่น้องบ่มื้อนี้เพิ่นเขาสิถิ่มผีเด้อหั่นน่ะ
อือ
เขาสวยบ่ดอกสิไป
เออ เขาเอาลงมื้อนี้เลยเพราะว่า สถาเพิ่นก็บ่กว้างเนาะอิหยังก็บ่มีคือเห็นนั่นแหละ มันยากแน่ถ้าสิเอาไว้หลายกะ ฮะ ตัวนี้สิเป็นขาวกลางเลยพี่น้อง ขาวเตี้ยขาว
สวัสดีปะโล
เกี่ยวเกี่ยวช่วยจักหน่อยไปไปโรงเรียนเพราะว่า ยากพี่น้องเอ้ย บ่บ่ฮู้ว่าสิปรับกันเนาะเพราะว่าไปบอกคนตอนหกโมงแลงแปดโมงมาเพราะว่าน้องขวัญเสียชีวิต คันสิโจะผัดโอ้ยสิไปโจะแนวใดเนาะ บ้านน้องแต้ก็เกี่ยวพี่น้องเอ้ย ก็บ้านเดียวกันแหละกับน้องแต้ นี่นะสองต้นนี่แพงกว่ายังลูก นี่นี่ ว้ายแต่แม่นไก่เนาะ ปล่อยให้กินก็กินอันนี้จนเบิดเครื่องให้พี่น้องเอ้ยโพด <coughs> สิได้มานอนหน้าแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวแล้วก็คนข้าวเผาข้าวเด้อบัดนี้ยายเอาเด้อลูกเด้อกำข้าวเด้อ โอ้ยจะเป็นปงใส่ดิน นี่เขาพอมึงบ่นี่ อ้าย คำมานะกะพี่น้องเอ้ยบ่จักเมื่อยบ่จักน้ำมูกสาวซุยก็ให้ไปกินปลาเผานำ บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ว่าอิหยังเนาะเพิ่นก็โทรมาชวนโอ้ยกินซะว่ะบ่ไหว <coughs> กินยาอยู่ สามสี่ มื้อเรียนแหละ น้ำหมอกแห้งๆพี่น้องเอ้ยตกอยู่ปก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  กะน้องความน้องความเพิ่นก็เบิดกรรมเบิดเวรแหล้วเนาะ ไปดี เพราะว่าตอนช่วงเราเป็นเพราะว่านางก็ป่วยตั้งแต่บาโบเสียชีวิตเนาะเป็นไข้แล้วก็ลุกบ่ได้เลยแต่เก่าน่ะเห็นย่างแล้วนะแม่ แม่ก็อุ้มน้องไปซื้อขนมอยู่ร้านเฮาตลอดคุมื้อว่าซั่นซะ นางลุกบ่ได้มื้อซุเฮาไปดึกสะดุ้งนะน้ำแกงเทื่อสุดท้าย นางก็มานั่งเบิ่งซุเฮาอยู่เพราะว่าเฮาไปตึกทางทางเหนือเนาะ บ่ได้ลงทางครัว แล้วก็คลิปสุดท้ายเห็นในคลิปบางเดือนแต่บ่เห็นนางบ่เห็นแต่แม่นางเอามาหับเอาของ ลุงลุงของลุงลุงเอาไปให้เนาะ <coughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย ความตายแขวนคอทุกบาทย่าง ตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจึงว่ายัง ไผก็ทำหน้าที่ไผไป พี่น้องเอ้ยฮอดยามไผมันแล้วก็ไป <coughs> จากโลกนี้ไปสู่โลกหน้า ไผก็เฮ็ดดีที่สุดแหละในชีวิตเนาะพี่น้อง โอ้ยอย่าเกี่ยวห่วงนำได้ลูก ก็สุกหลายเติบได้พี่น้องเอ้ยโตสุเฮาจ้างดำจูบน้ำดำหั้นแหละ เด้ แถวเขตตัวนี้เนาะ แล้วก็ลงไปฮอดหน้าน้อยพู้นพี่น้องพู้นต้นขามตัวน่ะก็สุกแล้วเนาะ ถ้าได้สิบ สิบคนหรือสิบกว่าคนน่ะอยากแล้วพู้นแหละพี่น้องแต่ว่าคือสิบ่ได้คือสิบ่ฮอดเนาะ คนงานก็ยังบ่เห็นมาพี่น้องเอ้ย เหมือนเขาว่าเราสิบ่เกี่ยววะ ก็เกี่ยวกับผู้ไปผู้อยู่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าเออ เกี่ยวข้าวแล้วสิบ่ไปช่วยงานทำไมไม่ไปช่วยงาน ก็ปกติก็พอดีแท็กก็ไปอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย เกี่ยวบ่เกี่ยวก็ ไปกินทานไป อ่า หยัง ไปเสียประกันภัย หัวละ บ้านเฮาสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะ หำหำห่วงนะอย่าให้มันถือขี้ดินได้อลูก ห่วงมันน่ะ
เคือเก่าแล้วเกี่ยวต่ำ
เออ อีหยังคือปงข้าวในนั้น
ๆผมไม่ได้
ปงนี่นะพองพาปงน่ะ คือสิไปปงไปทางนั้น เกี่ยวทางอันครัวอยู่มึงดูน่ะ มันบ่ถึกมันบ่ถึกเอาใหม่พี่
วงได้ได้
พี่พี่ปงพี่ ปงต่อเพื่องหนาๆ
เกี่ยวต่ำๆมันก็ วงง่าย
เออแล้วก็พี่ออก
บอกเขาเรื่องให้เขาเกี่ยวยาวๆ
หำแหล่แล่นไปหามื้อเช้าเกี่ยวอยู่บ่เกี่ยว ยังบ่เห็นออกมา
ผมผมมาแต่เช้าแล้วเลย
<laughs> ตามกับเพ้อ น้องกันกวีน้องปีคือว่าสิมาหรือว่าแนวใด อีแม่ไปบอกอีแม่บอกคนงานเมื่อคืนนี่กี้ว่าสิเอาบ้านน้องแต้บ้านน้องแต้พาดานเขาเจ้าจองเบิดเขาอยากจะเขาเจ้าอยากได้สิบกว่าคนพู้น บ่ทันเขาพี่น้องเอ้ย
นี่ทอบเส้นนี่ซะก่อนแล้วจะ
ทอบใส่ขาแล้วก็
แล้วเอา
ปงนะเอาเหงามันหยัดลงพื้น
พึ่งหน่อยหนึง
นี่เห็นบ่ นี่นี่บ่เอาเหงามันหยัดลงพื้นปลายมันลงขี้ดินแล้วนะห้องพ่อมึงเห็นอยู่บ่น่ะ เบิ่งห้องพ่อนะลูก ป้านนี่อยากได้เมีย เกี่ยวข้าวปงข้าวก็ยังบ่เป็น โอ้แดดคักพี่น้องเอ้ย แต่อันเบิ่งข่าวก็ว่า อันพ้นสิมาที่สิบเจ็ด มื้อนี้ละสิบเจ็ดเนาะเอ้อ
สิบแปดเลย
สิบแปดมื้อนี้ ฮอดวันที่ยี่สิบปลายว่าซั่น
เจ้าให้ไผมาเฮ็ดกิน
ปลาทองเหาะโอ้ยก็สิไผกับข่อยนี่แหละสิเฮ็ด
คือบ่บอกกัน ในในเดือนนำ มันถามอยู่ได้วาน
มันสิบ่ไปเฮือนดีบ่
ไปอยู่เนาะ
เขาก็ไปเฮือนดีพู้นแหล้ว
ไปกับผัวมันเด้ไป
พอพื้นเฮือนดีก็คือเฮาว่าเด้อพี่น้องเด้อผู้ไปผู้อยู่ แต่บ่ได้เกี่ยวข้าวเฮาก็ยังมันงานลางเทื่อเฮาก็
โอ้ทำแหลกเกี่ยวข้าวแล้วผู้
เปลี่ยนกัน
มุบมุบอยู่ผู้
บ่ได้แม่
แม่นทำแหลกก็ฉลาด
น้องคนเลิน
บ่ได้แม่นเฮ้ยโอ้ย เฮาแหล่ได้แล่นไปถามเขาอยู่เช้านี่
ไปซะ
ผู้ไปผู้อยู่เพราะว่าบ่ได้ไปกันเบิดเนาะพี่น้องเนาะผู้อยู่ก็เฮ็ดท่า
กุดอยู่เกี่ยวเขาจะกุดจุดจุด
คันบ่ไปก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยบ้านหนึ่งเมืองเดียว ถือที่เพิ่นที่โต หักเล่าเข่าอยู่บ่
มนไอ้มนมาเกี่ยวข้าวซอยนี่มน เกี่ยวข้าวซอยป้านี่มา <laughs> แล้วก็สิเข้าแต่ว่าพ่อบ้านจังสิประกาศสามเทื่อตื่นมาน่ะเสียประกันภัย
บ่ได้บอกเขาพวกนี้ซั่นเด้อ
อันหัวละสิบบาทพี่น้องเอ้ย ตะกี้น่ะยี่สิบบาทเนาะ ห้าพันกีบเดี๋ยวนี้สิบบาท ห้าพันกีบเนาะ ห้าพันกีบหัวละสมมุติมีสิบคนเจ้าก็ได้เสียเบิดเนาะหัวละสิบบาทสิบบาท แต่ครอบครัวเรามีกัน หกคนเนาะทั้ง เพราะว่าเราเสียให้ทั้งเอื้อยเอาเอื้อยนำอยู่ศรีสะเกษเนาะ
ป้าเกี่ยวซำนี้แล้ว
ฮะ ป้าใด
ป้าดำ มามัดมันก็บ่ได้แล้ว
<coughs> นี่น่ะหญ้าคันนี่หลายๆเนาะ ได้เกี่ยวข้าวออกแล้วก็พี่น้องเอ้ยก็สิ มีแรงขึ้นหน่อยหนึ่งเรื่องงัวเนาะพี่น้องแต่ละมื้อเนาะพากันตื่นแต่เช้าออกมาเกี่ยวหญ้าให้งัว
บ่ได้น้อยหนึ่งหลายๆเติบพู้นแหล้ว
อย่าให้อันโอ้บักหำอันปงข้าวนะพ่อมึง ห่วงมันลากขี้ดินอยู่ กูสิดึงหูมันก่อน
ฝนบ่ตก
มันก็ลากคือกันนั่นแหละแม่เอ้ยเกี่ยวต่ำๆเกี่ยวสูงๆคืออยู่
ละอยู่ซั่นน่ะเอาใส่แบบนั้นอย่าอย่าใส่หมองเหยียบแหม มาอันไก่เหยียบแล้วก็มูลหมด
โพดว่าไก่จะกินข้าวเนาะเฮ้ย
เอ้า
กินลีหรอ
บ่กินเสียมันกินได้ไสบ่มีน้ำเกลือ
ข้าวในเหล้าบ่มีบ่มีเนื้อเกลือให้มันกินข้าวในไหนาจบ
เนาะคนก็ยังอยาก
จบค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ข้าวในเหล้าบ่มีให้ไก่กินข้าวในไหนาเกือบเบิดสองไห่ แจ้น่ะก็เบิดบักหลายมาไห่นี่ไปแห่งเบิดเป็นหนา <coughs> งัวเขาจ่องซะบ่ จ่องในไสน่ะ
จ้องว่ามาเกี่ยวนะ
เกี่ยวข้าวครั้งแรกของปี สองพันยี่สิบสอง นะคะท่านผู้ชม ก็มีอุปสรรคซะแล้ว อยากได้คนงานสิบคนก็บ่ได้เขาญาติไปก่อน
บ่มีอุปสรรคใดมีแต่ย้านแต่พ้นมา เกี่ยวสิไข่ควรดำอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ว่าโทรหาน้องต้นให้มาแต่เช้าหน่อยเด้อว่ากับเมีย
มันก็เลยมาขึ้น
ทั้งทั้งบ้านย่าก็บ่มีรถมาว่าซั่น
หือ
จะแม่นสาด อึดแท้ๆรถนะ เดี๋ยวสิอั่นให้พอดีแท็กเอารถ อั่นรถไถมาแก่เอาก่อน ช่วยแล้วได้พี่น้องยังบ่เห็นคนงานมาอยู่ บ่มีบ่มีไผมา
โอ้บอกเขาว่าเจ็ดโมงครึ่งเด้อ
บ่มีไผมาก็เกี่ยวเองอื้อมันจะบ่เสียเงิน สอหยัง
แปดโมงมา
อาทิตย์กว่าก็
สิบเอ็ดโมงก็จะขึ้น
ขอนแล้วนี่เฮาสองคนเกี่ยว ดีแท็กก็มาเกี่ยวแต่เช้า
สี่โมงครึ่งเด้อบอกเขาน่ะพอเขา
ดีแท็กก็มาเกี่ยวแต่เช้าแล้วก็ขึ้นไปโรงเรียน
สิบเอ็ดโมงครึ่งก็พาเขาขึ้น
โอ้ยหูจักอยู่ดอกเวลานะเฮ้ยเอ้ย
แล้วยันเพื่อน ตัวดำหน้าเป็นสี่โมง
ต้นไม้ปลูกบ่ค่อยงามพี่น้องเอ้ย พอดีแท็กควนดินแล้วควนดินอีก งัวก็กัดเบิดแล้วต้นพร้าวก็ได้ ต้นลำไยต้นหมากอันนี้คือบ่เป็นหมากเนาะ เขากินเบิดแล้วบ่เป็นอีกเลย อู้ท้องก็ห้องอยู่โกโก้อยู่ น้ำพี่น้องเอ้ยแซ่แมบแมบ น้ำในน้องแซ่แมบแมบ เพ้อ อยากล้างตีนได้ภาษีบ่ตกตามซะบ่นี่ฮะ โอ้ยบ่กล้าลง ป้าพี่น้องเอ้ยกระโพดกระโพดจะไข่กระตายแต่ดับแต่ว่ายเบิดน้องดีแท็กปลูกอยู่ริมริม ปลูกหยังก็บ่งามดินแน่นพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะใส่แล้วใส่อีก ควรดินแล้วควรดินอีกพอดีแท็ก หักบ่งามพี่น้องเอ้ย เห็นแน่ตั้งแต่หัวข่ากับต้นกล้วย แต่ว่าต้นไม้น่ะยังเบิดพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันบ่แตกหน่อแตกแหนงเนาะ เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องจ๋า ป้าก็หลายหลายเออเฮาบอกอีโพซีเด้อพี่น้องเด้อ เออละเช้าสิมาอยู่มื้ออื่นเพิ่นว่า ยังบ่เห็นจักคนพี่น้องจ๋า สบายดีพี่น้องท้องร้องโจกโจกพี่น้องสิรำคาญซะเลยเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อขอบคุณทุกๆคอมเมนต์คำติชมเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยหลายๆ สำบายดี